Preview.
กลับมาเจอกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยขอเสนอคู่นี้เลยดีเป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลที่แม็กจะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ มาที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลกันก่อนเลยนะไอ้ปืนใหญ่วันนี้บอกว่าพร้อมงัดน้องหงแดงเต็มที่ถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้เข้าตาเป็นอย่างมากมากที่สุดถึงแม้จะมีสะดุดหมดพลาดแพ้ไปบ้างแต่ก็ใช่ปัญหาเกมนี้ก็ได้เล่นในบ้านด้วยกูว่ายังไงก็ชนะ มาที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างเอาจริงๆนี่ก็เริ่มเข้าลูกเข้ารอยแล้วล่ะนะสำหรับหงแดงก็จากที่ก่อนหน้านี้เดินไปเอาทะเลไปซะหลายเกมแต่ว่าวันนี้นี่ต้องออกไปพบปะในบ้านของอาร์เซนอลฉะนั้นมีโอกาสแดกแห้วมีสูงเลยล่ะ เกมนี่ล่ะกูว่าอาร์เซนอลช้อน3แต้ม ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ @88youtube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว